สวัสดีครับนี่คือรายการตลาดนัดช้างศึกนะครับผมเข้ามาถึงEP
สวัสดีครับ ตลาดนัดช้างศึก
สุดท้ายของเรานะฮะ
ใช่แล้ว
ที่ต้องบอกว่าโอ้โห เราก็กินกันหลายร้านนะ
คือโอ้โหแต่ละร้านนี่ต้องบอกว่าที่เรานำมาชิมแล้วมาร่วมกันโปรโมทเนี่ยอร่อยทุกร้านแล้วร้านเขาจัดเมนูที่เป็น signature เมนูเด็ดๆมาให้ลองทั้งนั้นเลย
ใช่ครับและซึ่งวันนี้นะครับตลาดนัดช้างศึกของเรานะฮะมีทั้งหมดด้วยกัน4ร้านนะฮะ
ครับ
และแฟนบอลนะฮะก็จะได้คุยกับนักเตะที่คุณเนี่ยชื่นชอบด้วยวันนี้เป็นใครครับคุณไอซ์ครับ
ใช่ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกองหลังระดับทีมชาติไทยนะแล้วก็ตอนนี้อยู่กับสโมสรการท่าเรือ
ฮะ
FC นั่นก็คือพี่เก่งอดิศร พรหมรักษ์นั่นเองครับ
นี่สวัสดีนะครับพี่เก่งครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปกติเป็นคนชอบทานอาหารพวกอะไรครับพี่เก่ง
แนวไหนอะแนวไหน
แนวไหน
กินได้หมดอะแต่ว่าที่ชอบก็ ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ครับอะไรก็ได้ที่เป็นน้ำเป็นราเมงหรือว่าอะไรก็ได้ผมชอบเป็นเส้นใช่
เป็นเส้นอืม
อ๋อชอบเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่เมืองทองกับก๋วยเตี๋ยวแถวท่าเรือไหนอร่อยกันฮะ
อุ้ยโอ้โหอย่างนี้ดีดีดี
นี่
ถ้าตอนนี้ก็ต้องทานเรือ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยนี่โอ้แฟนท่าเรือครับ
ท่าเรือเฉย
เมาส์หน่อยให้เมาส์เพื่อนๆในวงการฟุตบอลอยากเมาส์ใคร
อยากเมาส์พี่ตองนะครับพี่ตองครับพี่ตอง
โอ้เป็นไงมั่งโอ้โห
คุณตอง
ก็อยากเมาส์อ่ะก็เวลาคอไลน์มาหรือว่าโพสต์อะไรอย่างเงี้ยชอบถอดเสื้อไงแกชอบถอดเสื้อโชว์
อืม
เราก็ถามว่าถอดทำไม แกก็บอกว่าก็เองไม่มี
นี
อื่
บั
มถึงอ่ะ
บ เราก็เลยถอดเกงโชก กูใหญ่กว่ามึง ใช่ป่ะก็ต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มร้านแรกดีกว่าตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วใช่ไหมคุณ
นะ
EP สุดท้ายจัดเต็มได้ไหม
ได้เลย
กินโชว์
กินโชว์อยู่แล้วก็กินโชว์มาทุกเทปโอ้โห
โอ้พี่เก่งพี่เก่งอ่ะพี่เก่งเดี๋ยวลองดูนะฮะว่า ร้านแรกจะเป็นอะไรนะครับเชิญเลยครับ ครับตลาดนัดช้างศึกนะครับผมแน่นอนนะครับร้านแรกนะครับเราจัดมาเป็นแนวแบบสไตล์แบบอีสานหน่อยๆนะฮะ
ครับแซ่บ
แล้ว แซ่บๆนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะโปรโมทให้กับทางร้านนะครับสากกระดกนะครับอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมตอนนี้เนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยรู้สึกจะติดภารกิจในการแบบว่าขายของอยู่ที่ร้านเพราะลูกค้าเข้าเยอะมาก
ครับ ใช่
นะฮะความพิเศษมีอะไรบ้างครับแต่ละเมนูครับคุณไอซ์
แต่ละเมนูนี่ต้องไล่มาก่อนเลยเป็นเมนู signature ของร้านเขาบอกว่าคนสั่งเยอะมากอันนี้คือตำสากกระดกนะครับ
ครับ
ก็จะมีใส่พวก แคบหมูแล้วก็เป็นเหมือนส้มตำเนี่ยฮะ
เผ็ดเผ็ดแซ่บๆหน่อย
ใช่แซ่บๆต่อมาเป็น
นะครับ
ยำแซลมอนแซ่บ
ฮะ
นี่ก็จัดจานมาสวยเลยน่าทานมากโดยเฉพาะเนื้อแซลมอนนะฮะ
ใช่ฮะ
อันนี้ต่อไปเป็นตำหอยแครงใช่ครับ
ฮะนี่นะฮะหอยแครงใหญ่ๆพี่เก่งนี่ดูนะฮะสากกระดกนะครับแล้วก็มี
ดูฮะ ตำข้าวโพดไข่เค็มนะครับก็เป็นอีกอย่างที่เจ้าของร้านเนี่ยแนะนำเลยว่า คนสั่งเยอะ
ครับ
นะครับปิดท้ายด้วย ปูไข่ดอง
นี่ปูไข่ดองรู้สึกจะต้องมี พวกกระเทียมกับพริกโรยเนาะ
แต่ผมไม่โรยดีกว่าเดี๋ยวเน้นปูให้
ไม่เอาไม่เอา คุณลองเลยคุณลองดูดดิดูดปูให้พี่เก่งดูพี่เก่ง
ฉ่ำๆเลย โอ้โหเริ่มจากปูเลยเหรอ
พี่เก่งพอฟังปุ๊บอยากกินอะไรสุดแต่ละจานชอบกินอะไรครับ
ชอบกินอะไรสุด
ต้องปูครับ
ยั่วพี่เก่ง
ยกปูให้ดูก่อน นี่
จุ่ม
ไข่
โอ้โห
น้ำหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะ นี่คือ เนื้อปูนะฮะปูโอ้โหอันนี้ไข่ปู
นี่ไข่ปู
มาอย่างนี้เลยฮะ
ดูดเลยดูดเลย นั่นแหละดูดเลย ทำเป็นไม่เคยดูด เป็นไงดูดิ
ไข่เน้นๆดีมาก
เอาอีก
ผมขอไม่จิ้มน้ำจิ้มนะเพราะว่า อยากได้รสชาติปูจริงๆ
ฮะ
very good มาก
อ๋อ ไข่ของเขา คุณตักนี่สิคุณตักแล้วยั่วพี่เก่งสิเนี่ยนี่เดี๋ยวผมเอาใจคุณไอซ์หน่อยนะฮะ นี่พี่เก่งดูนะ ดูนะฮะ
สุดมาก นี่ฮะ เน้นๆเลยอันนี้
โอ้โหคุณดูดิ โอ้โหดูพี่เก่ง
แจ็คจัด
ป้อนป้อน
<laughs> อร่อยมาก ไข่นี่คือแบบเยิ้มๆเต็มคำ คุ้มอ่ะถ้าสั่งมารับรองเลยว่าคุ้มแน่นอน
นี่นะครับผมอันนี้คือเขาซัดหมดจานเลยนะคนเดียวนะ
หมดแล้วปูอยู่ที่ผมหมดเลยนะครับ
นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าใครชอบอะไรที่แบบว่าแบบข้าวโพดนะฮะนี่ ก็
อันนี้เลยต้องทางของพี่แจ็คเลย
นี่ชอบมากผมชอบเวลาไปส้มตำก็ตำไทยนะครับข้าวโพด
signature ของร้าน ตำสากกระดก
ดูดิ เนี่ยพี่เก่ง
ตักขึ้นมานี่โอ้โห
อะไรแคบหมูอะ
แคบหมูด้วยฮะ
แซ่บไหมแซ่บไหม
ปลาร้าแบบปลาร้าดีมากนัวคุณลอง
นัว ขอลองตำสากกระดก
ฟังเสียงนะฮะ
ส้มตำรสชาติกำลังดีนะฮะ
ฮะ คือต้องบอกว่าถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับอาหารอีสานสไตล์แบบแซ่บๆนะครับผมสากกระดกนะฮะที่จังหวัดสระบุรีนะครับผมไป
ครับ
search ได้เลยเนาะทางโซเชียลนะครับพิมพ์คำว่าสากกระดกนะครับทางสระบุรีนะฮะเจ้าของร้านชื่อคุณโลม
ครับ
คุณโลมตอนนี้ก็ติดภารกิจอยู่
น่าจะรับลูกค้าแน่นร้านเลยล่ะ
ใช่ ถูกต้องครับผมอ่ะพี่เก่งถ้าผ่านไปสระบุรีก็ไปได้นะพี่นะ
ใช่ครับดูในโทรศัพท์ครับก็วิวสวยดีครับ
ครับผมนะฮะมีหลากหลายเมนูนะฮะแต่เราขอเลือกชิมบางเมนูเพราะว่า ตลาดช้างศึกของเราเนี่ยมีอีกหลายร้านนะครับอ่ะเดี๋ยวมาร้านที่2กันครับว่าจะเป็นเมนูอะไรครับ
มีอีกเยอะ
เอาละครับคุณไอซ์คุณเก่งนะครับตลาดนัดช้างศึกของเรานะครับร้านที่2นะครับชื่อร้านว่าสวนอาหารลุงนวยนะครับเจ้าของร้านนะครับชื่อพี่วินัยนะครับสวัสดีครับพี่วินัย
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องสวนอาหารลุงนวยนะฮะทำไมถึงชื่อว่าสวนอาหารลุงนวยครับ
เป็นชื่อของคุณพ่อครับ
ครับเปิดมากี่ปีแล้วครับพี่วินัย
คุณพ่อเนี่ยเป็นปีนี้น่าจะอยู่ที่ปีที่25ครับ
25 ปี
25 ปีอะครับ
โอ้โห 25อยู่แถวไหนอะพี่
25 ปีโอ้โหนานมาก
อยู่วังน้อยอะครับอยู่ตรงลง วงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันออกอะครับพอลงจากตรงมอเตอร์เวย์มาก็เจอร้านเราเลยครับติดกับเบียร์ช้างอะครับ
ครับ อ่าเยี่ยม
อยู่ข้างโรงแรมเบียร์ช้างวังน้อยเลยครับ
อืมโอ้โห
นี่เลยเครื่องดื่มตาช้างของเราพอดีเลยนะฮะที่เป็นสปอนเซอร์นะครับผม
เครื่องดื่มตาช้างพอดี
ใช่
เมนู
ปกติเมนูแนะนำนะครับส่วนอาหารลุงนวยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
เราส่งไปในรายการเป็นปลาช่อนลุงนวยนะครับเป็นปลาช่อนนะคะแล้วก็มีสลัดปลามะนาว
อ๋อ ครับ
มีขาหมูเยอรมัน
ฮะ
ครับ
มีต้มยำปลากระพงสด
ครับ ตอน
อืม
แล้วก็มี
นี้นี่ ฮะ
ใช่กันเชียงปูนึ่ง
กันเชียงปูนึ่งนะครับ
กันเชียงปูนึ่ง
คือต้องบอกว่า
ครับ
พี่วินัยเนี่ยคือส่งอาหารมาให้เราเยอะมากนะ
ใช่ห้าอย่าง
แต่ผมเนี่ย
ห้ารายการ
รอชิมปลาช่อนเลยเพราะว่าตอนนี้ให้ทีมงานไปจัดจานอยู่เพราะว่าแบบโอ้โหของแบบเต็มโต๊ะมากแต่ระหว่างรอปลาช่อนนะครับเราก็จะไล่ชิมเริ่มที่กันเชียงปูก่อนเลยดีกว่า
กันเชียงก่อนเลย
กันเชียงปูราคาเท่าไหร่ครับพี่
590ครับ
นี่นะครับคุณจะได้ปูเน้นๆนะฮะโดยการที่แบบแกะให้แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
นี่
แกะให้เลยครับนะฮะ
ถ้ามา อ๋อถ้าสั่ง Delivery หรือไปทานที่ร้านก็จะสั่งแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวจะเริ่มชิมก่อนเลยแล้วกันเนาะกันเชียงปูเนาะ นี่พี่เก่งดูนะ
พี่เก่ง
นี่
ผม
ชอบกินปูอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับชอบชอบทั้งเรื่องทั้งดองชอบหมด
อืม
อาหาร
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับคุณไอซ์ครับนี่นะฮะ
น้ำจิ้มดูจากสีแล้วนี่น่าจะเด็ดแน่
อืม
เป็นไง
อืม
ต้องต่อคำสองถ้าต่อคำสองของพี่แจ็คนี่คืออร่อยจริง เนี่ย
ไม่ผิดหวังนะ25 ปีนะครับตั้งแต่เปิดคุณพ่อลุงนวยนะฮะรุ่นแรกๆเลยตอนนี้ก็จะมาเป็นพี่วินัยดูแลทางร้านเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วน้ำจิ้มรสจัดแบบโอ้โห สุดๆจริงๆพี่วินัย ดูดิ
หืมปูสดจริงอ่ะ
พูดแบบนี้ผมต้องแวะไปร้านแล้ว
พี่เก่งนี่ต้องแวะนะเนี่ยผ่านแถววังน้อย
คุณดูนะช็อตนี้นะคุณเก่ง
ใช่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 
ดูนี่ดูเขากินอย่างนี้เลย สุดยอดหยุดไม่อยู่แล้วนะครับนี่คืออร่อยจริงๆปู
สิ่งที่ผมรอคอยสุดก็คือที่ พี่วินัยแนะนำก็คือปลาช่อนนะฮะปลาช่อนอันนี้เป็นทอดอะไรครับพี่
ปลาช่อนทอดราดด้วยเครื่องยำอะครับน้ำยำมะม่วงอะครับผม
ผมขออนุญาต
ลองชิมดูครับรสชาติจัดจ้านเหมือนกัน
จานเท่าไหร่ครับพี่
จานอยู่ที่290 บาทครับ
โอ้โหไม่แพงนะตัวใหญ่นะคุณไอ้นะ
โอ้โหแต่ตัวใหญ่เหลือเกิน
ปลา7 ขีดนะครับ
โอ้โหคุณเอ้ยดู เข้มข้นมากๆ
อันนี้เป็นเมนู signature ของร้านเลยใช่ไหมครับพี่วินัย
ใช่ครับเป็น signature ตั้งแต่เปิดร้านเลยครับ
โอ้โห นี่คือสูตรกว่า25 ปีนะ
ผมบอกเลยใครผ่านไปวังน้อยนะฮะผ่านไปสระบุรีหรือขับมาเนี่ยผมบอกเลยปลาช่อนลุงนวยเนี่ยสุดๆแล้วเมนูเนี้ยต้องสั่งขาหมูเยอรมันเป็นไงพี่วินัย
ขาหมูก็จะกรอบนอกนุ่มในอะครับ
อันนี้ต้องให้คุณละ
ใช้เวลาตุ๋นเนี่ยอย่างน้อยประมาณ6 ชั่วโมงอะครับ
ขออนุญาตใช้มือนะครับล้างแล้วนะก่อนเข้ารายการนะครับ
ดูนะฮะคุณไอซ์นะฮะ โอ้โหเสีย
ดังกรุบ
ง อะเป็นไงอะ
กรอบมาก
โหเสียงกรอบเลย
ใช่กรอบมากๆแล้วก็กรอบไม่ว่านะไม่ได้แข็งนะครับ กรอบแบบ
ใช่ครับกรอบนอกนุ่มในประมาณเกือบเกือบ2 โลโล
ราคาเท่าไหร่อ่ะพี่
ครับ
เก้า390ครับ ขาหมูเกือบเกือบ2 กิโลนะครับโลเก้าถึง2 โลอ่ะ
โอ้ยหาคุ้มแล้วพี่
ขาใหญ่มาก
โอ้โห เป็นไงคุณไนท์
เนื้ออย่างนุ่ม นุ่มเลยอ่ะ
แล้วถ้าใครแบบชอบแบบแนวแบบต้มแซ่บๆหน่อยนะมีเป็นต้มอะไรนะครับพี่อันนี้
ต้มยำปลากระพงสดครับ
เดี๋ยวลองชิมให้นะ
ครับ
ฮะนี่นะฮะ
จริงๆของเราเนี่ย จะใส่น้ำพริกเผานะฮะเป็นสูตรของที่บ้านเราเลยน้ำพริกเผาเนี่ย
ฮะ
แล้วพริกเผานี่เราทำเองนะครับตำเอง
นี่นะฮะ
ปลากระพง เป็นไง
คือน้ำก็คุ้มแล้วอะ
น้ำก็คุ้มแล้ว
น้ำกินกับข้าวเปล่านี่ก็คือสุดแล้วอะส่วนอาหารลุงนวยนะครับซึ่งถ้าใครผ่านไปแถววังน้อยนะครับผมอยากให้ไปกันนะฮะแล้วก็ยังไงให้พี่วินัยนะครับฝากร้านนะครับ สั่งได้ทางไหนนะครับออนไลน์หรือว่าโทรไปเบอร์ไหนครับเชิญเลยครับ
จริงๆแล้วตอนนี้เราสั่งได้ทั้งออนไลน์นะครับเราจะ บริการส่ง Delivery เนี่ยด้วย บุคลากรของเราเอง นะครับในระยะ 15 กิโลเมตรเนี่ยครับเราส่งให้ฟรี
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
15 กิโล
เบอร์ที่ติดต่อนะครับ0819022728นี่เป็นเบอร์ติดต่อที่ร้านนะครับเปิดทุกวันครับเปิดทุกวันใน Facebook อะครับลุงนวยอะครับเข้าไปที่ Facebook ลุงนวยก็ได้ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ ปกติเนี่ยช่วง ทั่วไปอะครับช่วงก่อนหน้านี้ก็จะเปิดประมาณ9 โมงครึ่งถึง4 ทุ่ม
ฮะ
แต่ก็ลูกค้าก็นั่งต่อได้เรื่อยๆนะครับ
ก็ยังไงนะฮะตลาดนัดช้างศึกของเรานะครับขอเป็นกำลังใจให้กับสวนอาหารลุงนวยนะครับแล้วก็พี่วินัยเจ้าของร้านด้วยนะครับยังไง
ครับ
ครับผม
ผมคุณไอซ์คุณเก่งเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับขอบคุณคั
ขอบคุณนะคร บ
ครับ
รับสวัสดีครับ
เอาละครับผมตลาดนัดช้างศึกนะครับร้านที่3นะครับคุณเก่งคุณไอซ์ครับ
ครับ
ชื่อร้านว่าไก่ย่างเขาสวนกวางนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเนี่ยชอบแบบสไตล์แบบพวกปลาเผาเนาะแล้วก็ส้มตำแซ่บๆไก่ย่างนะครับก็แนะนำร้านนี้นะครับเจ้าของร้านนะครับชื่อว่าพี่จ๊ะนะครับพี่จ๊ะสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับพี่จ๊ะ
สวัสดีครับ
พี่จ๊ะเป็นไงบ้างพี่ตอนนี้ที่ร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ
ครับผม
ตอนนี้ร้านอยู่ หลังเซ็นทรัลบางนาตราดซอย23ครับผม
ครับเปิดมานานยังครับ
ชื่อร้าน22ปีแล้วครับผม
โอ้โห
นะฮะ
22 ปี
แล้วเมนูของพี่จ๊ะนะครับแต่ละร้านนี่มีอะไรบ้างครับพี่จ๊ะ
ขึ้นชื่อก็เป็นไก่ย่างนะครับ
ไก่ย่างนี่
นี่
ก็มีปลาช่อนปลาช่อนนาเผาเกลือครับผม
ครับ
ส้มตำก็จะเป็นตำโคราช
ตำโคราช
ไข่ต้มหมูกรอบนะครับ
ครับสูตรเด็ดเลยก็คือไก่เนี่ยรู้สึกจะเป็นแบบไก่บ้านนะครับมันดูแห้งๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
ไก่บ้านเลยครับ
ไก่บ้านเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวละ180 บาทครับตัวหนึ่ง
นะฮะ
ไก่บ้านจะแห้งๆเนาะ
ครับผม
ใช่ใช่มัน
แล้วถ้าไก่คอนโด
อะไรนะ
อืมอืมอืม
ได้คุณเก่งได้คุณเก่งได้
ได้ไหม
คุณเก่งถ้าไก่คอนโดได้ไหมฮะ
ไก่ ไก่คอนโดหลายพันนะครับไก่คอนโดอ่ะ
ไก่
ไปไม่ถูกเลย
กำลังจะชิมไก่นะฮะนี่นะฮะขออนุญาตเลยนะครับ
อืมปิดแมสชิมไม่ปิดแมสชิมไม่ได้นะเปิดแมสอ่ะ
อืม
ถ้าปิดแล้วตักใส่นี่ฮาเลยนะเมื่อกี้ปิดได้ขำเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย คือผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าเป็นคนที่ชอบกินไก่บ้านมากๆนะครับเพราะไก่บ้านเนี่ยเนื้อเขาจะแน่นนะครับนี่นะฮะ
ครับ โอ้โหเนื้อข้างในนี่แบบ
ครับ
คุณเก่งเอ้ยคุณนี่ผมอยากให้คุณมาจังเลยถ้ามีโอกาสนะตลาดนัดช้างศึกนะครับถ้าเขาให้นักฟุตบอลมาด้วยเนาะ
อืม
นี่นะฮะจิ้มแบบหวานๆก่อน นี่นะฮะพี่จ๊ะเพื่อพี่นะพี่
มับ
ครับอืม
ส่วนสะโพกคุณดูเลย
ถ้ากินตอนร้อนๆยิ่งอร่อยนะ
คู่กับข้าวเหนียวได้นะพี่จ๊ะเอ้ย
ไก่เป็นไง
พี่จ๊ะผมบอกเลยนะ ใครไปนะครับไก่ย่างเขาสวนกวางแถวบางนานะฮะผมบอกเลยว่าควรสั่งไก่ย่างแบบบ้านนี้นะฮะราคา180
ครับ
เพราะคุ้มค่ามาก คือมันมีความแบบ ไก่อร่อยมากๆพี่เก่ง อยากให้ไป ทานคู่กับส้มตำอ่ะคุณลองส้มตำสิ
ทานคู่กับส้มตำอันนี้เป็นตำโคราชใช่ไหมฮะ
ตำโคราช
ใช่ครับผม
อร่อยไหม
อร่อยครับ ตำโคราชดีเลยครับ
จานเท่าไหร่พี่เก่งตำโคราชเนี่ยเอ้ยพี่จ๊ะ
อ่า 110 บาทครับ
110 บาท
จานละ110 บาทครับ
ปกติเป็นคนอารมณ์ดีแบบนี้ไหมพี่
บางเวลาครับ
บางเวลา
งั้น พี่จ๊ะครับก็ <laughs> มีอะไรก็คุยกันได้นะครับพี่ ยังปลาช่อนหน่อยดีกว่า
ผมว่าปลาช่อนน่าจะเป็นแบบทีเด็ดร้านพี่จ๊ะเลย
โอ้โหพี่จ๊ะแกแบบว่าเนื้อปลาแกแน่นๆเลยอะ
อ่านั่นแหละครับ
ชุดเท่าไหร่ครับพี่จ๊ะชุดเท่าไหร่พี่
300ครับ
แต่ได้ปลาช่อนที่เนื้อแน่นๆอย่างนี้อ่ะ
แน่นแล้วคุ้มไง
แน่นตับ
สุดยอดพี่จ๊ะ
ผมปิดท้ายด้วยหมูกรอบ
ลอง
ใช่ครับ
ชิ้นเบ้อเร่อ
หมูกรอบก็ต้องกินกับตำโคราชครับ
ต้องกินกับตำโคราชด้วย
โอ้โหอร่อยจริงเหรอพี่จ๊ะ
ครับผม
พี่จ๊ะช่วงนี้ขายดีไหมฮะ
ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าเขายังไม่เปิดให้เป็นทางการ
อืม
พี่จ๊ะฝากร้านหน่อยพี่จ๊ะ
ฝากร้านก่อนฮะ
ฝากร้านก่อนนะครับ
ครับ
อยู่เซ็นทรัลบางนา 23 ชื่อร้านไก่บ้านย่างเขาสวนกวางป๋านึกนะครับ ถ้าใครได้แวะมาได้ชมคลิปนี้ก็ลองแวะเข้ามาดูนะครับ
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
081-732-8011 ครับ
ครับผมยังไงก็ฝาก FC ทุกคนนะครับแฟนๆนะครับผมตลาดนัดช้างศึกนะครับไปอุดหนุนนะครับชื่อร้านนะครับไก่บ้านย่างเขาสวนกวางนะครับป๋านึกนะฮะขอให้พี่จ้านะครับขายดีๆ
ครับผม ครับ ครับ
ครับ
เฮงๆรวยๆนะครับลูกค้าเข้าเยอะนะครับขอบคุณนะครับพี่จ้าครับ
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละครับผมร้านที่4นะครับตลาดนัดช้างศึกของเรานะครับแหมระหว่างเรากินไป3ร้าน
โอ้โห
คุณเก่งนี่แบบหยิบมือถือนะสั่งตามเลยนะครับ
เขาเช็คตลอดว่าเรากำลังทานร้านไหนอยู่
เป็นไง3ร้านที่ผ่านมาพี่เก่งเมื่อกี้ใช้ได้ไหม
ก็น่ากินทั้งสามร้านเลยครับ
มาร้านที่4นะครับชื่อร้านว่าปลาอยู่เย็นนะครับอยู่แถวราชพฤกษ์นะฮะปลาอยู่เย็นนะครับครับผมนะฮะก็เราคุยกับพี่มุ้ยอยู่นะครับพี่มุ้ยสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหารที่เตรียมมาให้ตลาดนัดช้างศึกวันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีปลาช่อนอยู่เย็นค่ะ แกงส้มกุ้งชะอม ค่ะ แล้วก็ทอดมันกุ้งใหญ่
นี่
ทอดมันกุ้งค่ะ
นะครับราคาแต่ละจานเท่าไหร่ครับปลาช่อนอยู่เย็นนี่เท่าไหร่ครับปลาช่อนอยู่เย็น
ปลาช่อนอยู่เย็นก็300 320ค่ะ
ครับ
ครับแกงส้ม
แกงส้มราคาเท่ากันค่ะ
ครับ
300 นะครับ
ก็เป็นพี่ใหญ่
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวนะครับผมอย่างปลาช่อนอยู่เย็นเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น signature เพราะว่าร้านเขาชื่อปลาอยู่เย็นนะฮะผมว่าร้านเนี่ยก็น่าจะมีเมนูเป็นปลา
ปลาเยอะ
อยู่แถวราชพฤกษ์นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคุณดูนะฮะนี่คือกุ้ง
ค่ะ
ทอดมันกุ้ง
ท อดมันกุ้งครับคุณดูครับแน่นๆนะฮะแน่นๆนะฮะ
ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะ
ชิ้นแน่นๆนะฮะคุณลองดูนะฮะนี่ฮะ กรอบแป้งนะครับกุ้งแน่น
เป็นไงบ้างคะ
กรอบแป้งกุ้งแน่นนะฮะคุณลองไปอีกเมนูหนึ่งเป็นต้มๆ
ผมขอไปหาแกงส้ม ชะอมกุ้ง อืม เข้มข้นมากหวานอมเปรี้ยวกำลังดีเลยครับ
นะฮะถ้าทานกับข้าวร้อนเนาะคุณไอซ์เนาะ คุณไอซ์กำลังทานปลาช่อนนะฮะปลาอยู่เย็นนะฮะเมนูแนะนำนะครับ
ใช่ค่ะ
เมนูแนะนำยังไงเราก็ต้องชิม
ดูฮะ บับเขาให้
เดี๋ยวก่อนโอ้โหอันนี้ ปลาดีอยู่แล้วผมว่าเพราะว่ามันขึ้นชื่อร้านแต่ที่เด็ดคือ น้ำยำดีมากอ่ะ
เป็นไง
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยเลย
ฮะ นะครับแต่ที่ร้านก็ต้องสั่งเนาะเพราะว่าดูเด็กเขาให้ตัวแน่นเลย
ต้องสั่งเลยฮะผมว่า แล้วตัวเบ้อเลยเนี่ยเห็นเลยอะ
หลายโลเลยอย่างเงี้ยหลายโลเลยอ่ะปลาตัวเนี้ย พี่มวยตอนนี้ร้านคนเยอะไหมครับ
ก็เริ่มกลับเข้ามาค่ะ
ฮะ
ช่วงนั้นจะเงียบเลยค่ะ
ครับ
ช่วงนี้คนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ครับก็ทางตลาดนัดช้างศึกของเรานะครับผมกับเครื่องดื่มตาช้างนะครับขอเป็นกำลังใจให้นะครับผมทุกร้านค้าเนาะที่แบบว่าเราเนี่ยได้มีโอกาส
ครับ
พูดและโปรโมทให้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวให้ พี่มวยนะครับผมฝากร้านนิดนึงครับ
ค่ะก็ร้านไฟเย็นติดต่อได้ทางหน้าแฟนเพจแล้วก็ทางไลน์แมนแล้วก็โรบินฮูดนะคะเบอร์โทร 02 432 2506 02 432 2544 ค่ะ
นะฮะนี่นะครับพี่มวยของเรานะครับผมขอให้ขายดีนะครับร้านปลาอยู่เย็นนะครับแถวราชพฤกษ์นะครับไปอุดหนุนได้นะครับผมนะครับ
ได้ค่ะ
คุณเก่งก็ไปเนาะถ้ามีเวลานะขอบคุณนะครับพี่มวยครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเป็นไงวันนี้สี่ร้าน
โอ้เต็มกราฟนะฮะก็ต้องบอกว่าคุณไอซ์นี่ถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับ4ร้านเมื่อกี้นี้ก่อนปิด EP สุดท้ายของเราตลาดนัดช้างศึก
ให้ชิมเล่นๆนี่อิ่มจริงนะ
โอ้ยคุณจะไปอิ่มสิเดี๋ยวเผื่อมี
โอ้โห
EP พิเศษผุดมาอีกคุณก็ลูกค้ารับแบบเฮ้ยคุณไอซ์ดีคุณไอซ์ดี
มาเลย มาเลย
โอเคป่ะ
เอาเอา
เอานะ
เอาเอา
ตลาดนัดช้างศึกของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าขอบคุณจริงๆนะฮะน้ำดื่มตาช้างนะครับผมที่
ครับ
มอบโอกาสดีๆให้กับร้านค้านะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะฮะบางทีเนี่ยคนไม่กล้าไปที่ร้านนะฮะกลัว
ใช่ ไม่สะดวกไปที่ร้าน
นะฮะก็ยังไงก็ไปอุดหนุนกันนะฮะและที่สำคัญเลยนะครับนักเตะของเราวันนี้นะครับคุณเก่งนะครับผมที่มาคุยกับเรามาพูดคุยกับเราเดี๋ยวให้พี่เก่งนะครับฝากผลงานตัวเองหน่อยครับตอนนี้หรือว่ารวมถึงธุรกิจของตัวเองมีอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ
ครับตอนนี้ผมก็มีหนึ่งธุรกิจก็คือร้านกาแฟอเมซอนนะครับที่สาขาตลาดหลังกระทรวงการคลังนะครับก็ฝาก ถ้าใครสะดวกหรือว่าใครใกล้ๆก็ไปชิมกาแฟร้านผมได้นะครับแล้วก็ ผลงานฝากติดตามชมผลงานผมในสโมสรการท่าเรือ FC แล้วก็ทีมชาติไทยด้วยนะครับผมจะ ในฤดูกาลนี้ผมก็จะกลับมาลงเล่นให้เร็วที่สุดครับ
นี่
ครับ
ยังไงแฟนบอลนะฮะชาวไทยทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับผมที่สำคัญนะฮะ นักเตะนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับเขาก็เต็มที่เพื่อให้แฟนบอลเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
ได้มาที่สนามแล้วมาเชียร์อย่างเต็มที่นะครับผมยังไงก็พวกเราสองคนนะครับคุณไอซ์นะครับบอกให้เลยว่าพวกเราจะเล่นไม่เลิกนี่นะครับผมวันนี้นะครับตลาดนัดช้างศึกของเรานะครับ
เล่นไม่เลิก
EP สุดท้ายนะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้มีโอกาสหน้านะครับผมเราอาจจะมาช่วยเหลือพี่น้องนะครับผม
ครับ ใช่ครับ
ร้านค้านะครับรวมถึงพูดคุยนะครับเกี่ยวกับพี่ๆนักเตะฟุตบอลชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับตลาดนัดช้างศึกนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
พี่เก่งขอบัคุณนะครับ
บ